ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนธันวาคมนี้ ดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนั้น โดยภาพรวมแล้วถือได้ว่าวาสนา สิ่งต่างๆจะเกิดสิ่งดีๆสำหรับชาวลัคนาราศีตุลในเดือนธันวาคมนี้อย่างแน่นอน เรามาเริ่มกันที่เรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ต้องบอกว่า คุณอาจจะต้องแบกรับภาระหรือว่าจะต้องเป็นผู้รับภาระในเรื่องของการงานมากซะหน่อยและจะมีผู้หลักผู้ใหญ่นั้นคอยดูแล การงานของคุณหรือพูดง่ายๆว่าเขากำลังจ้องดูการพัฒนาการทำงานของคุณซึ่งเขามีโอกาสที่จะ ให้รางวัลชีวิตหรือตอบแทนในสิ่งที่คุณทุ่มเทหรือแบกรับภาระ เกี่ยวกับเรื่องของการงานที่คุณนั้นพยายามทำให้ประสบความสำเร็จและเขาก็เห็นคุณค่าและเห็นประสิทธิภาพในตัวคุณดังนั้นในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีตุลนั้นถือได้ว่าจะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในการทำงานที่พัฒนาต่อยอดได้ยิ่งขึ้น คุณจะสามารถสร้างหลักสร้างฐานเกี่ยวกับในเรื่องของการงานในช่วงนี้เป็นอย่างมากโดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่ทำงานทางด้านอสังหาริมทรัพย์ทำงานทางด้าน ที่ดินทางหรือว่าเป็นในเรื่องของการก่อสร้างคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนและมีโอกาสที่จะสำเร็จถึงขนาดที่คุณมีชื่อเสียงได้รับเงินทองได้รับการเป็นที่ยอมรับจากบุคคลทั่วไปอย่างมากทีเดียวโดยเฉพาะผู้บังคับบัญชาหรือเจ้านายของคุณ แม้กระทั่งใครที่เป็นเจ้าของบริษัทก็จะได้รับการยอมรับจากลูกค้าเป็นอย่างดี ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณจะได้โชคเกี่ยวกับในเรื่องของการงานอย่างปาฏิหาริย์เลยทีเดียว อยู่ๆก็อาจจะมีคนที่ให้โอกาสคุณหรือแม้กระทั่งงานที่คุณอาจจะคิดว่าคุณ เสียไปแล้วหรือหมดโอกาสไปแล้วคุณก็ยังมีโอกาสที่จะได้กลับมาอย่างคาดไม่ถึงเลยทีเดียว สำหรับในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้ต้องบอกว่าคุณจะมีคนให้การสนับสนุนให้การช่วยเหลือเป็นอย่างดีโดยเฉพาะคนใกล้ชิดกับคุณ คุณอาจจะมีการเหน็ดเหนื่อยบ้างหรืออาจจะมีการเสียเงินเสียทองไปกับการซื้อหรือซ่อมแซมยานพาหนะของคุณเองหรืออาจจะเป็นการเดินทางก็อาจเป็นไปได้ แต่ก็ยังถือได้ว่าคุณยังมีเงินจับจ่ายใช้สอยในช่วงนี้เกี่ยวกับในเรื่องยานพาหนะของคุณนั้นได้อย่างสบายใจ อาจจะมีหงุดหงิดบ้างอะไรบ้างอาจจะมีรู้สึกว่าต้องมีการคิดในเรื่องของการเงินบ้าง แต่ทุกอย่างนั้นก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี สำหรับชาวลัคนาราศีตุลคนใดนั้นที่จะขอความช่วยเหลือหรือขอสินเชื่อหรือแม้กระทั่ง คุณที่คิดจะทำโครงการอะไรก็แล้วแต่ยังขาดเงินขาดทองจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนหรือปล่อยเงินกู้คุณอย่างที่คุณนั้นก็คาดไม่ถึงเลยทีเดียวเพราะว่าเขาเห็นคุณนั้นมีความตั้งอกตั้งใจมีการทุ่มเทในเรื่องของการทำงานและเชื่อใจคุณทำให้คุณนั้นมีโอกาสที่จะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้เป็นอย่างมากเลยทีเดียว สำหรับในเรื่องของความรักของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนธันวาคมนี้ ถือได้ว่า ความรักของคุณนั้นก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีได้เหมือนกัน สำหรับคนโสดของชาวลัคนาราศีตุลต้องบอกว่า ชาวลัคนาราศีตุลนั้นในช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเองมากสักหน่อย อาจจะเชื่อถือในสายตาและความคิดของตัวเองทำให้คนที่เข้ามาหาคุณในช่วงนี้นั้น อาจจะต้องยอมผ่อนปลนหรือยอมคุณก็จะเข้าทางที่คุณจะเข้าอกเข้าใจและคิดว่าเขาเหมาะสมกับคุณ แต่ถ้าหากใครเข้ามาแล้ว เขามีความคิดเห็นเป็นตัวของตัวเอง ก็อาจจะมีความคิดเห็นขัดแย้งกับคุณก็อาจเป็นไปได้ ซึ่งจะทำให้คุณนั้นตัดคนนั้นออกจากคนที่เข้ามาหาคุณในหลาย ๆ คนในช่วงนี้ก็อาจเป็นไปได้เลยทีเดียว ในช่วงนี้ความสุขของคุณนั้นคุณอาจจะให้ความสุขกับตัวเองมากกว่า เพราะว่าความสุขในเรื่องของการมีคู่นั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าคนที่เข้ามานั้น เข้าอกเข้าใจคุณสักแค่ไหน หรือยอมตามคุณสักแค่ไหน เพราะตอนนี้คุณค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตนเอง และไม่ค่อยฟังใครมากสักเท่าไหร่นัก สำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่มีคู่อยู่แล้ว จะต้องบอกแบบนี้นะครับว่า ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้อาจจะทุ่มเทในเรื่องของการงานมากสักหน่อย ก็อาจจะทำให้ตัวเองนั้นค่อนข้างที่จะต้องหงอยเหงาอยู่คนเดียว แม้กระทั่งบางครั้ง อาจจะมีความเชื่อมั่นในตนเองมากเกินไปสักหน่อย อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเล่นกับฟัน กับคู่ครองของคุณหรือคนในครอบครัวอยู่บ้างก็อาจเป็นไปได้ แต่ทุกอย่างก็ยังถือว่าไม่ได้หนักหนาสาหัส ยังไม่ได้ถึงขนาดทะเลาะกันอย่างรุนแรง เพียงแค่ว่าหากคุณปรับพยายามรับฟังเหตุผลซึ่งกันและกันบ้าง เข้าอกเข้าใจกันบ้าง ให้เวลาให้แก่กันบ้าง เชื่อได้ว่าความรักของคุณนั้น ก็จะผ่านพ้นและราบรื่นและมีความสุขด้วยกันไปอย่างดี ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นของชาวลัคนาราศีตุลในเดือนธันวาคมนี้ ถือได้ว่าในช่วงสิ้นปีนี้ ชาวลัคนาราศีตุลเป็นคนที่มีวาสนา และมีโชคลาภทางด้านการงานการเงินมากพอสมควร ก็ขอให้คุณนั้นฉกฉวยโอกาสในช่วงนี้ ตักตวงโอกาสดีๆ พยายามสร้างฐาน สร้างฐานะในช่วงนี้ คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน